สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่เราคัดสรรมาเป็นพิเศษนะครับ วันนี้เราจะมาลงลึกกันในรายละเอียดของการแข่งขัน Formula 1 Sao Paulo Grand Prix ปี 2025 มาดูกันครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในสนาม
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ สนาม Interlagos นี่ ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริง ๆ นะคะ ขึ้นชื่อเรื่องความเข้มข้น ดราม่า แล้วก็เหตุการณ์ไม่คาดฝันตลอด
ครับ เป็นสนามที่แบบต้องลุ้นกันทุกรอบจริง ๆ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า พอไฟสตาร์ทดับปุ๊บ Lando Norris ออกตัวได้ดีนะ แต่ก็ไม่ได้ฉีกหนีไปง่าย ๆ นะ
ค่ะ โดน Kimi Antonelli กับ Charles Leclerc ขนาบข้างกดดันทันทีเลย
ใช่ครับ ส่วน Oscar Piastri นี่ก็ต้องตั้งรับหนักเลย โดนไอแซคฮัตจาจี้มาติด
การออกตัวที่นี่นี่สำคัญมาก ๆ ค่ะ โค้งเซนนาสเอสแรกนี่คือจุดวัดใจเลย ใครชิงจังหวะได้ก่อนก็มีโอกาสคุมเกมช่วงต้น race
ๆ ครับ แล้วก็มีการขยับตำแหน่งกันเล็กน้อย เลียมลอสันแซงจอร์จรัสเซลขึ้นมาได้
อะฮะ ขณะที่กลุ่มหน้าก็ยังสู้กันดูเดือดอยู่ อันโตเนลลี่ก็พยายามวอร์มยาง เปียสทรีก็ต้องป้องกันฮัตจาที่พยายามจะเข้าลายใน
แต่แล้วแป๊บเดียวจริง ๆ ครับ มีธงเหลือง
เกิดอะไรขึ้นคะ
รถของกาเบรียลโบเชเลโตครับ นักขับเจ้าถิ่น เสียหลักหมุนแล้วก็พุ่งไปชนกำแพงเลย จบ race ไปอย่างรวดเร็ว
โอ้โห น่าเสียดายมากเลยค่ะ ถือว่าเป็นสุดสัปดาห์ที่แย่มากๆสำหรับเขาเลยนะ หลังจากที่เพิ่งชนในรอบ sprint ไป
ใช่ครับ ในวิทยุเขาบอกเหมือนโดนเบียดออกมา push me out ประมาณว่าคู่แข่งไม่เห็นเขาตรงนั้น
จังหวะแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ในสนามที่แคบๆแบบนี้นะคะ
แล้วการชนครั้งนี้ก็ทำให้ Safety Car ต้องออกมาทำงานครับ
ซึ่งจังหวะนี้แหละค่ะที่ส่งผลกระทบหลายอย่างเลย โดยเฉพาะกับ Lewis Hamilton
ครับแฮมิลตันนี่ปีกหน้าเสียหายจากการไปปะทะกับคาร์ลอสไซน์ตั้งแต่ช่วงต้นๆเลย
ใช่ค่ะ การมี Safety Car ออกมานี่ถือว่าโชคดีมาก ๆ เลยสำหรับแฮมิลตันเลยนะ ทำให้เขาสามารถเข้า pit วักเปลี่ยนปีกหน้าได้โดยไม่เสียอันดับไปมากนัก
ครับ ปีกหน้าเสียหายหนักจริง ๆ ครับ เหมือนจะมุดไปอยู่ใต้ท้องรถแล้ว ก่อนหน้า Safety Car จะมาเราก็เห็น Piastri ต้องป้องกันตำแหน่งแบบสุดชีวิตเลย มันสะท้อนความกดดันตั้งแต่ต้น race จริง
ค่ะ ความเข้มข้นมันสูงมากตั้งแต่แรกเลย
ๆ เอาล่ะ พอ Safety Car กลับเข้า pit ไป Lando Norris กัดจังหวะ restart ได้แบบ โอ้โห สมบูรณ์แบบมาก ทิ้งห่างออกไปเลย
เยี่ยมเลยค่ะ แต่กลายเป็นว่าคนที่ตามมาอย่างอันโตเนลลี่นี่สิคะ ที่เจอสถานการณ์ลำบากแทน โดนรุมเลย
ครับ และนี่คือจุดที่เกิดเรื่องใหญ่เลย Piastri พยายามจะเอาคืน เบรกลึกไปหน่อยล้อล็อก
อ่
ล็อกเข้าโค้งแรกเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วรถก็เสียการควบคุม พุ่งเข้าไปชนอันโตเนลลี่ที่อยู่ด้านใน
อ้าว แล้วยังไงต่อคะ
รถอันโตเนลลี่ก็เสียหลักสิคะแฉลบไปโดน Charles Leclerc ที่พยายามตีคู่ขึ้นมาจากด้านนอกพอดี
โอ้โห กลายเป็น3คันชนกันระนาวเลยเหรอคะเนี่ย
ครับผม 3 คันรวดเลยตรงโค้งแรกหลัง restart เป็นจังหวะที่คือมันเกิดขึ้นเร็วมากนะคะ Piastri อาจจะบอกว่าโดนบีบไม่มีที่ไป แต่การที่ล้อล็อกแล้วควบคุมรถไม่ได้ อันนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดที่ชัดเจนเหมือนกันนะ
ผลกระทบแรงมากครับ อันโตเนลลินี่ร่วงไปหลายอันดับเลย
ส่วนเลอแคลร์นี่โชคร้ายสุดๆเลยค่ะ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย ต้องออกจากแข่งขันไปเฉยๆ
ครับ เป็น DNF ครั้งที่ 2 ในรอบ 7 สนามหลังของเขาเลยนะ
ถือเป็นหายนะของเฟอร์รารี่ตั้งแต่ต้น race เลยนะคะเนี่ย เสียไป 2 คันเลยทั้งเลอแคลร์ทั้งแฮมิลตันที่ถึงจะยังแข่งต่อได้แต่รถก็เสียหายหนักแล้วก็อยู่ท้ายๆขบวน
ส่วน Piastri รอดมาได้ ขึ้นมาอยู่อันดับ 2 ก็จริง แต่ก็คงไม่พ้นโดนกรรมการสอบสวนแน่ๆ
แน่นอนค่ะ จังหวะแบบนี้กรรมการต้องพิจารณาอยู่แล้ว
ทีนี้มาดูกันต่อในช่วงกลาง race บ้างนะครับ ถึงกลุ่มหน้าจะเริ่มทิ้งห่างกันไปบ้างแล้ว แต่ก็ยังมีการต่อสู้แซงกันให้เห็นอยู่เรื่อยๆ
มีจังหวะไหนน่าสนใจบ้างคะ
มีจังหวะที่โอลิเวอร์แบร์แมนแซงเลียมลอสันได้อย่างสวยงามเลยครับในโค้งแรก เขาได้เนียนตามากๆ lovely move
แบร์แมนนี่ขับได้น่าประทับใจหลาย ๆ ครั้งเลยนะคะ กล้าเล่นกล้าแซงดี
ครับ แล้วก็มีอีกคู่ที่ดูแปลกตาไปนิดหน่อยคือ Max Verstappen กำลังไล่แซง Lewis Hamilton
อ้าวคู่นี้เจอกันอีกแล้วเหรอคะ แต่แย่งอันดับที่เท่าไหร่กันคะเนี่ย
อันดับ 15 ครับ
โห จากที่เคยสู้กันเพื่อแชมป์ที่นี่กลายเป็นแย่งอันดับ 15 ซะแล้ว
ใช่ครับ มันสะท้อนเลยว่า Verstappen ที่สตาร์ทจาก pit lane เนี่ยกำลังไต่อันดับขึ้นมาเร็วแค่ไหน
การสตาร์ทจาก pit lane เพราะเปลี่ยนเครื่องยนต์นี่คือทำให้เขามีงานหนักก็จริง แต่ในทางกลับกันเครื่องยนต์ใหม่ก็น่าจะสดกว่า แรงกว่าคู่แข่งหลายคันนะคะ
โดยเฉพาะทางตรงยาวๆที่ Interlagos เนี่ยเห็นผลชัดเจนเลยครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเราก็เห็น Verstappen ใช้ประโยชน์จากตรงนี้เต็มที่เลยในการไล่แซง
แล้วก็มีบทลงโทษออกมาครับ คราวนี้เป็นยูกิซึโนดะ
โดนเรื่องอะไรคะ
โดนบวกเวลาไป 10 วินาทีครับ จากจังหวะที่ไปชนท้ายแลนซ์สตรอลจนรถแอสตันมาตินหมุนเลย
อ๋อ จังหวะนั้นกรรมการมองว่ายังไงคะ
กรรมการมองว่าซึโนดะเข้าเบรกช้าไป ลึกเกินไปแล้วก็คุมรถไม่ได้
10 วินาทีนี่ก็ถือว่าหนักอยู่นะคะ
ครับ แล้วซึโนดะเองก็บ่นทางวิทยุด้วยนะ ว่ารถไม่เสถียรเลย
ก็น่าจะเป็นปัจจัยเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้คุมรถยากอาจจะมาจาก setup หรือการจัดการยางก็ได้
ส่วน Verstappen ก็ยังเดินหน้าไล่แซงต่อไปครับข่าวนี้ผ่านเฟอร์นันโด อลอนโซไปได้ค่อนข้างง่ายเลยบนทางตรง
เสียงเชียร์ดังกระหึ่มเลยนะคะ จังหวะนั้น
ครับ อลอนโซก็ดูเหมือนจะไม่ได้ป้องกันอะไรมากนัก
นั่นแหละค่ะ ประสบการณ์ของอลอนโซเขารู้ว่ารถ Red Bull เครื่องยนต์ใหม่ๆ สดๆ เนี่ยมันเร็วกว่าเยอะ ฝืนไปก็เสียเวลาเสียยางเปล่า
สู้ปล่อยไปแล้วรักษาจังหวะตัวเองดีกว่า
ๆ ใช่ค่ะ เป็นการตัดสินใจที่ฉลาด
แล้วหลังจากนั้นไม่นาน Verstappen ก็แซงนิโคฮูเคนเบิร์กขึ้นไปติด top 5 ได้สำเร็จ โอ้โห จาก pit lane สู่ top 5 นี่เร็วมาก
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ การไต่อันดับของเขา
แล้วก็มีประกาศโทษของ Piastri ออกมาจนได้ครับ
กี่วินาทีคะ
10 วินาทีครับ ตามคาดเลย จากเหตุการณ์ตอน restart นั่นแหละ
อืม ทีมงานก็คงต้องปรับแผนกันยกใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ ทีมบอกให้ใช้แผน C
แผน C นี่น่าจะหมายถึงการปรับกลยุทธ์อาจจะเรื่อง pit stop หรือการจัดการยาง เพื่อชดเชยเวลา 10 วินาทีที่เสียไป งานหนักเลยค่ะทีนี้
ทีมก็บอกว่าให้พยายามทำเวลาต่อรอบให้ดี Pace looks good, can still make this work. ยังพอมีลุ้นอยู่
ก็ต้องเค้นฟอร์มกันสุดตัวแล้วค่ะ
ขณะเดียวกันข้างหน้านอริสก็นำสบายๆ แต่ข้างหลังก็มีขยับอีกแล้วครับ Lando Norris แซง Max Verstappen กลับขึ้นมาอยู่อันดับ 3 ได้
เอายังไงคะ แซงกันไปแซงกันมาเหรอ
น่าจะเกิดจากจังหวะเข้า pit ของคนอื่นครับทำให้ Verstappen อาจจะขึ้นมานำชั่วคราว และนอริสก็ตามมาแซงคืนได้ตอนที่ยาง Verstappen อาจจะเริ่มหมดแล้ว
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วก็มีครู่เดือดในกลุ่มกลางอีกฮูเคนเบิร์กโชว์เหนือแซงอัลบอนที่โค้งด้านนอกบอกว่าเฉียดกันนิดเดียวจริง ๆ อ่ะ
By inches โห เสี่ยงมากเลยนะคะนั่น
ครับ แต่หลังจากนั้นอัลบอนก็ไปเอาคืนแซงฟรังโกโคลาปินโตได้
กลุ่มกลางนี่สู้กันสนุกจริง ๆ ค่ะ ใกล้เคียงกันมาก
ทีนี้ก็เริ่มมีรถทยอยเข้า pit กันแล้วครับ เปียสตรีก็เข้ามารับโทษ 10 วินาที แล้วก็เปลี่ยนยางไป
ค่ะ แล้วมีใครเข้าอีกบ้างคะ
Lewis แฮมิลตันต้องนำรถเข้า pit แล้วก็ retire ออกจากการแข่งขันไปเลย
อ้าว แฮมิลตันออกไปอีกคนเหรอคะ
ครับ น่าจะเป็นผลมาจากความเสียหายตั้งแต่ต้น race นั่นแหละครับ ซ่อมแล้วแต่ก็คงไม่ไหวจริง ๆ ก่อนหน้านั้นก็เพิ่งโดนโทษบวก 5 วินาทีไปด้วยนะ แต่ไม่รู้สาเหตุชัดเจน
โอ้โห กลายเป็นว่าทีมใหญ่อย่าง Ferrari กับ Mercedes นี่เจอปัญหาหนักทั้งคู่เลยใน race นี้ เปิดโอกาสให้ทีมอื่นเลยนะคะ
ใช่ครับ อย่างคาร์ลอสไซน์ก็ฉวยโอกาสแซงยูกิซิโนดะขึ้นมาที่ 16 ได้
แล้วโอลิเวอร์แบร์แมนเป็นไงบ้างคะ เห็นว่าฟอร์มดี
แบร์แมนนี่มีปัญหาตอนเข้า pit นิดหน่อยครับ ล้อหน้าซ้ายถอดไม่ออก เสียเวลาไปเกือบ 4 วินาที
โห เสียเวลาไปเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับแต่พอออกมาก็ยังแรงอยู่ ไล่แซงอัลบอนขึ้นมาอันดับ 9 ได้สำเร็จ
กลับมาได้เร็วเหมือนกันนะเนี่ย แสดงว่ารถมีความเร็วดี
แล้วก็ไปสู้กับฮูเคนเบิร์กต่ออย่างสนุกเลยครับ แลกตำแหน่งกันไปมา สุดท้ายแบร์แมนใช้ DRS แซงคืนได้เด็ดขาดขึ้นไปอยู่อันดับ 7
สุดยอดเลยค่ะ ชื่นชมในความพยายามจริง ๆ ปัญหา pit stop 3-4 วินาทีนี่ส่งผลเยอะมากนะคะ อาจจะเสียตำแหน่งไป 1-2 อันดับได้เลย การที่ยังกลับมาแซงได้นี่เก่งมาก
ครับ แล้วก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งของ race ครับ ตอนที่ Max Verstappen ซึ่งน่าจะขึ้นมานำได้จากจังหวะเข้า pit ของคนอื่น ต้องตัดสินใจเข้า pit อีกครั้ง
เข้าอีกแล้วเหรอคะ เปลี่ยนยางชุดใหม่เหรอ
ใช่ครับ น่าจะเปลี่ยนจาก soft เป็นชุดใหม่ จังหวะนี้เองที่ทำให้ Lando Norris กลับขึ้นมานำแบบเดี่ยวๆ ยาวๆ เลย
กลยุทธ์ยางของ Red Bull นี่น่าสนใจนะคะ เข้า pit บ่อยเหมือนกัน อาจจะเน้นทำความเร็วสูงสุดเป็นช่วงๆ หรือว่ายางหมดเร็วกว่าที่คิด
แล้ว pit stop ของ McLaren นี่ก็เร็วมากครับ 2.2 วินาทีเอง ทำงานได้เนียบจริง ๆ
สุดยอดเลยค่ะ ทีมเวิร์กสำคัญมากจริง ๆ
เข้าสู่ช่วงท้าย race แล้วครับไอแซคฮัตจ้าที่วันนี้ขับได้ดุดันจริง ๆ ก็มาแซงแลนซ์สโตรขึ้นไปได้
ฮัตจ้านี่ขับได้เอาเรื่องจริง ๆ นะคะ
ทีมบอกว่ายางดีกว่า แล้วหลังจากนั้นแป๊บเดียว สโตรก็โดนเปียร์กัสลี่แซงไปอีกคัน
โอ้โห เสียสองตำแหน่งในสองโค้งติดกันเลยเหรอคะ
ครับผม แสดงว่ายางหมดสภาพแล้วจริง
นี่แหละค่ะ ผลการจัดการยางช่วงท้าย race ใครรักษายางได้ดีกว่าก็ได้เปรียบเลย
ๆ ส่วน Max Verstappen ที่เข้า pit ไปล่าสุดก็ออกมาไล่ต่อทำให้นอริสตอนนี้ก็นำแบบสบาย ๆ หน่อย
ค่ะ นอริสเวลาได้นำเดี่ยวๆแบบนี้เขามักจะทำได้ดีควบคุมสถานการณ์ได้อยู่หมัด
ปีแอสกัสลีก็ยังไม่ยอมแพ้ครับ แซงลอสันคืนมาได้
Needed to do that.
เป็นจังหวะที่ต้องทำเพื่อกู้คะแนนคืนมา
ค่ะ ต้องสู้จนหยดสุดท้าย
แล้วก็ตามด้วยแบร์มันที่ฟอร์มแรงไม่หยุดจริง ๆ แซงลอสันไปอีกคน
วันนี้แบร์มันขับได้คงเส้นคงวามากเลยนะคะ เก็บแต้มได้น่าจะสวยอยู่
แต่แล้วก็มีเรื่องน่ากังวลเกิดขึ้นกับรถ Mercedes อีกคันครับ จอร์จ รัสเซลแจ้งทีมเข้ามาว่าเบรกเริ่มมีปัญหาแล้ว
They're on the limit.
อ้าว เอาแล้วไงคะ
เขาบอกว่ามันใกล้ถึงขีดจำกัดแล้ว ไม่อยากจะเสี่ยงกดจนเกินไป
I don't want to find the limit the hard way.
โอ้โห กดดันสุดๆ เลยค่ะ ขับไปก็ต้องระแวงไป แถมข้างหลังก็มี
ใช่ครับ ข้างหลังคือ Max Verstappen ที่กำลังไล่จี้เข้ามาติด ๆ เลย
งานเข้าเลยค่ะรัสเซล
และแล้ว Verstappen ก็ไม่ปล่อยโอกาสทองนี้หลุดมือไปครับ อาศัยจังหวะที่ Russell อาจจะต้องผ่อนหรือพะวงกับเบรก
แซงได้ไหมคะ
แซงได้ครับ เขาโจมตีแล้วก็แซงผ่านขึ้นไปคว้าอันดับ 3 ได้สำเร็จ
โอ้โห สุดยอด
ถึงแม้ Russell จะพยายามปิดลายแล้วนะ แต่ Verstappen เลือกที่จะวิ่งอ้อมนอกไปเลย swoop around the outside Russell พยายามเต็มที่แล้ว แต่ Verstappen ทำให้มันดูง่ายไปเลย
Russell made it hard. Verstappen made it look easy. การแซงจังหวะนี้นี่แสดงให้เห็นคลาสของ Verstappen จริง ๆ ค่ะ คือรู้ว่าคู่แข่งมีปัญหาแล้วก็หาช่องเข้าทำได้อย่างเด็ดขาดจริง ๆ
เป็นการปิดฉากการไต่จาก pit lane ขึ้นมาสู่โพเดียมได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก ๆ ครับ
ผลงาน masterpiece เลยค่ะสำหรับ Verstappen ในวันนี้
และเมื่อครบ 71 รอบการแข่งขัน ผู้ชนะ Formula 1 Sao Paulo Grand Prix 2025 ก็คือ Lando Norris
เย้ ยินดีด้วยค่ะ
คว้าชัยชนะครั้งที่ 7 ในฤดูกาลนี้ไปครอง พร้อมกับขยับคะแนนนำในตารางแชมเปี้ยนชิพทิ้งห่างออกไปอีก เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมไร้ที่ติจริง ๆ ครับวันนี้
เป็นชัยชนะที่มาจากการควบคุม race ได้หมดจดจริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่สตาร์ท รีสตาร์ท การจัดการยางทำได้ดีเยี่ยมมาก ๆ ทั้งนอริสทั้งทีมแมคลาเรนเลย
ส่วนอันดับ 2 นี่สิครับ ที่ต้องปรบมือให้ดัง ๆ เลย Kimi Antonelli
ใช่ค่ะ สุดยอดมาก ๆ
ถึงแม้จะโชคร้ายโดนชนตอนรีสตาร์ท แต่ก็กลับมาสู้ได้อย่างน่าทึ่ง และยังสามารถป้องกันการไล่ล่าอย่างหนักหน่วงจาก Max Verstappen ในช่วงท้าย race ไว้ได้สำเร็จ คว้าอันดับ 2 ไปครอง
เป็นผลงานที่ดีที่สุดในอาชีพ F1 ของเขาเลยนะคะเนี่ย แล้วการป้องกัน Verstappen ได้นี่ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมมาก ๆ
ครับ เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองจริง ๆ สรุปโพเดียมที่ Interlagos ปีนี้ อันดับ 1 Lando Norris จากแมคคาเรนอันดับ 2 Kimi Antonelli จาก Mercedes และอันดับ 3 Max Verstappen จาก Red Bull
โพเดียมที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ มีเรื่องราวครบทุกรสเลย
ใช่ครับ ถ้าให้สรุปภาพรวม race นี้ ก็มีทั้งความแข็งแกร่งของนอริส
การแจ้งเกิดบนโพเดียมของอันโตเนลลี่
การไล่ล่าอันเหลือเชื่อจาก pit lane ของ Verstappen
แล้วก็โชคชะตาที่เล่นตลกกับทีมใหญ่อย่าง Ferrari และ Mercedes
รวมถึงฟอร์มที่ดีของนักขับคนอื่น ๆ อย่างแบร์แมนกับฮัจจาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็น race ที่ครบรสจริง ๆ สมกับเป็น Interlagos
นอริสเองหลังแข่งก็ให้สัมภาษณ์ชื่นชมทีมนะครับ
Amazing job, whole weekend's on it. Nice race, well executed. บอกว่าผลงานสุดยอดทำได้ดีทั้งสุดสัปดาห์ เป็น race ที่ดีการจัดการยอดเยี่ยม
ครับ ก็สมควรให้รับคำชมจริง ๆ แต่ก็มีประโยคหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เขาพูดทิ้งท้ายว่า ช่องว่างระหว่างอันดับ 1 กับ 2 มันยังไม่มากพอเท่าที่อยากให้เป็น ดังนั้นยังมีเรื่องที่ต้องกลับไปพิจารณา
ประโยคนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ขนาดชนะแล้วนะ แต่ยังรู้สึกว่าช่องว่างยังไม่พอใจอีกเหรอ
ครับ มันสะท้อนอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับ
คือมันอาจจะสะท้อนได้หลายอย่างนะคะ อาจจะเป็นความไม่ประมาทของแมคลาเรนที่ถึงแม้จะชนะ แต่ก็ยังมองหาจุดที่ต้องพัฒนาอยู่เสมอ หรืออาจจะกังวลเล็กๆ กับ pace ของคู่แข่งหรือเปล่า อย่าง Mercedes ที่อันโตเนลลี่ทำได้ดีมาก หรือแม้แต่ Red Bull ที่ถึงจะสตาร์ทจาก pit lane แต่ก็ยังแรงจนขึ้นโพเดียมได้
เป็นไปได้ครับ
มันแสดงให้เห็นทัศนคติของทีมระดับท็อปที่ไม่เคยหยุดพัฒนาค่ะ แม้จะอยู่ในตำแหน่งผู้นำแล้วก็ตาม ซึ่งก็น่าคิดต่อนะคะว่า พวกเขาจะรักษาฟอร์มและพัฒนาต่อไปยังไง ในการแข่งขันที่เหลือ เพื่อรักษาระยะห่างที่ว่านี้ไว้
นั่นสินะครับ เป็นประเด็นที่น่าติดตามต่อไปจริง ๆ เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันจากการแข่งขัน Sao Paulo Grand Prix ที่ต้องบอกว่าสนุกตื่นเต้นและมีเรื่องราวให้พูดถึงเยอะมากๆครับ
ค่ะ หวังว่าทุกท่านจะเห็นภาพความเข้มข้นและประเด็นสำคัญต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้นนะคะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ